นิยายเสียงแปลเอง ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ ตอนที่สิบแปด เด็กที่หายไปเป็นลูกของเขา และสองคนที่อยู่ตรงหน้าก็เป็นลูกเขาเช่นกัน เขาไม่สามารถใส่ใจทั้งหมดไปกับเด็กทั้งสามคนได้เรื่องนี้ต้องพิจารณาอย่างดี เพื่อตามหาพวกเขาเราต้องวางแผน สำหรับพ่อต้องใช้ชีวิตตอนนี้ให้ดีซะก่อน หลินหลานคิดถึงสีหน้าท่านพ่อในตอนแรก ท่านพ่อท่านรู้จักสองคนนั่นไหม มู่หลงเจ๋อไม่นึกว่าลูกสาวจะสังเกตเห็นจึงบอกว่าพ่อรู้จักหนึ่งในพวกเขา มู่หลงควรกล่าวว่าเมื่อกี้ พวกเขาให้จี้หยกไม่ใช่หรอ พวกเขาบอกว่าให้เราไปที่คฤหาสน์หนิงอัน ได้ทำไมไม่ขอให้พวกเขาช่วยตามหาน้องชาย มู่หลงเจ๋อก็ขมวดคิ้ว ผู้ชายคนนั้นอาจพูดไปแบบลวกๆเท่านั้น ผู้คนที่นี่ร่ำรวยจะรู้สึกขอบคุณพวกเราจริงๆ ได้ยังไงจี้หยกนี้บางทีอาจเป็นของผู้ใต้บังคับบัญชาเท่านั้นเพื่อสร้างชื่อเสียงที่ดีสิ่งที่พวกเขามีคือเงินและสิ่งที่พวกเขาไม่สนใจที่สุดก็คือเงินเช่นกัน นั่นมัน มู่หลงเจอลังเลอยู่พักหนึ่ง แม้ว่าเขาต้องการใครสักคนมาช่วยในตอนนี้ แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะบอกคนคนนั้น ข้ากลัวว่าจะไม่ได้แม้ว่าคนที่ชื่อพี่ก้าวจะบอกให้ไปที่คฤหาสน์หนิงอัน แต่พวกเราเจอพวกเขาแค่ครั้งเดียว พวกเขาก็ให้เงินเพื่อตอบแทนแล้ว แล้วตอนนี้เขายังบาดเจ็บอยู่ พวกเราจะวิ่งไปหาเขาถึงหน้าประตูได้ยังไงพวกเขาจะหาว่าเราไม่รู้จักพอได้ แต่ว่าท่านพ่อ มู่หลงเจ๋อพูดอย่างเคร่งขรึมว่า อาควรเจ้าลืมข้อกล่าวหาของพวกเราแล้วหรือ พวกเราต้องเกี่ยวข้องกับทางการให้น้อยลง คนพวกนั้นสามารถทำแบบนั้นได้อีก มู่หลงควรนึกถึงเหตุผลของการถูกเนรเทศ เขากล่าวด้วยความเสียใจว่า ท่านพ่อท่านจะไม่มีวันทำสิ่งนั้นท่านถูกใส่ร้าย จนถึงตอนนี้มู่หลงเจ๋อไม่รู้ว่าใครวางแผนใส่ร้ายเขาแต่ทั้งหมดนั้นไม่มีประโยชน์ที่จะคิดเกี่ยวกับมันในตอนนี้คนส่วนใหญ่คิดว่าเขาทำบางสิ่งผิดจริงๆ หลินหลานเห็นว่าสีหน้าของท่านพ่อไม่ค่อยดีเลยรีบพูดว่า พี่สามในการตามหาน้องชาย เราพึ่งพาตัวเองได้เท่านั้น ในการตามหาพวกเขา เราต้องใช้เวลาและเงินจำนวนมาก ดังนั้นเราต้องเข้มแข็งแล้วทำงานหนัก หาเงินพอเรามีเงินมีความสัมพันธ์ การหาน้องไม่ได้เป็นเรื่องยาก และถ้ามีเงิน อาเนียงอาจกลับมาเร็วก็ได้แม้ว่าท่านพ่อดูเหมือนไม่สนใจในการล้างมลทินของเขาแต่เธอรู้ถ้าเขาไม่สนใจจริงเขาคงต้องกลับไปบ้านเกิดหมู่บ้านเป่าซานตอนได้รับอภัยโทษแล้วและจะไม่มีทางมาที่เมืองหลวงอีกครั้งเด็ดขาดอาเหนียงยังกลับมาไม่ได้ในเร็วๆนี้นางมีสัญญาถ้านางอยากยกเลิกสัญญานางต้องจ่าย สามพัน ตำลึงเงินมู่หลงควรพูดอย่างหมดหวังหลินหลานมองท่านพ่ออย่างตกตะลึง สามพัน ตำลึงมันใจดำเกินไปแล้วเลวร้ายยิ่งกว่าดอกเบี้ยในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดอีกถูกต้องแล้วเมื่อเห็นว่านางกังวลมู่หลงเจ๋อพูดปลอบใจว่าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์แม่เจ้าพ่อและพี่ชายเจ้าไปเยี่ยมนางทุกครั้งที่พวกเราไปขายสมุนไพรนางเก่งเรื่องการเย็บปัก เจ้าของร้านให้ความสำคัญกับนางไม่ปฏิบัติกับนางแย่และไม่ได้กินของไม่ดีดังนั้นเจ้าไม่ต้องกังวลจบตอนที่สิบแปดตอนที่สิบเก้านั่นเป็นเพียงที่อยู่อาศัยชั่วคราวและบ้านไม้ไผ่จะร้อนในฤดูร้อนและเย็นในฤดูหนาวซึ่งไม่เหมาะกับสภาพอากาศในเมืองหลวงเมื่อฤดูร้อนมาถึงหลังคาเรียบง่ายที่ทำจากหญ้าแฝกจะไม่สามารถทนต่อฝนตกหนักหลายๆครั้งได้หากเป็นฤดูหนาวจะหนาวมากเมื่ออยู่ในนั้น ไม่ช้าก็เร็วยังไงเราก็ต้องสร้างบ้านหลินหลานพยักหน้าเห็นด้วยและการอาศัยอยู่ในกระท่อมไม้ไผ่หากวันหนึ่งพี่ชายคนโตและพี่ชายคนรองกลับมากระทันหันพวกเขาจะไม่มีที่นอนด้วยซ้ำหลินหลานพยักหน้าสภาพอากาศในอาณาจักรซวนชิง แตกต่างจากประเทศที่เธออาศัยอยู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แต่โดยทั่วไปแล้วจะคล้ายกันเป็นเรื่องปกติที่ท้องฟ้าจะแจ่มใสในตอนกลางวันลมแรงและฝนตกในตอนกลางคืนและฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันท่านพ่อตอนที่เรากำลังสร้างบ้านท่านย่าอยู่ที่ไหนมู่หลงหลิงหรันพูดขึ้นทันที แม้ว่าเธอจะมีความสุขมากที่ได้สร้างบ้านแต่ปู่ย่าของเธอยังไม่มีบ้านและพวกเขายังคงอาศัยอยู่ในบ้านเช่าถ้าเธอสร้างบ้านตอนนี้เธอเกรงว่าพ่อจะใจอ่อนและคนสองบ้านจะได้อยู่ร่วมกันอีกครั้ง เมื่อพูดถึงบ้านตรงนั้นใบหน้าของมู่หลงเจ๋อก็ขรึมลงทันที เมื่อนึกถึงสิ่งที่พวกเขาบอกเขาเมื่อไม่กี่วันก่อนหัวใจของเขาก็เย็นชาลงเล็กน้อยหลินหลานรู้สึกถึงอารมณ์ที่เปลี่ยนไปของท่านพ่อและพูดอย่างสงสัยว่าท่านพ่อเป็นอะไรไปมู่หลงเจ๋อกลับมามีสติและถอนหายใจอย่ากังวลเกี่ยวกับพวกเขาตอนนี้พวกเขาซื้อบ้านแล้วและต่อให้เรามีบ้าน พวกเขาก็ไม่มีเหตุผลที่จะอยู่ที่นี่เขาเหลือบมองไปบนท้องฟ้าและเห็นเมฆดำค่อยๆเคลื่อนมาที่นี่เขาจึงพูดว่าพ่อเกรงว่าฝนจะตกในไม่ช้าสองพี่น้องไม่อยากพูดอะไรไปมากกว่านี้เมื่อเห็นว่าพ่อไม่อยากพูดอะไรอีกจึงไม่ถามต่อหลังจากนั้นไม่นานมู่หลงเจอเห็นว่าตะกร้าของเขาเกือบจะเต็มแล้ว ดังนั้นเขาจึงรีบลงจากภูเขาพร้อมกับลูกสองคนและเมื่อมู่หลงเสี่ยวกลับถึงบ้านและเห็นแม่ของเธอเธอร้องไห้อย่างเสียใจแม่ ครอบครัวของลุงรังแกข้านางเฉินกำลังง่วงอยู่กับอาหารเช้าในครัวเห็นลูกสาวของนางร้องไห้เสียใจนารีบเก็บจานเจ้าพูดอะไรนะท่านลุงอืม นางเฉินโกรธพับแขนเสื้อขึ้นแล้วพูดเสียงดังพวกเขารังแกเจ้าอย่างไรบอกอาเนียงมาอาเนียงจะไปหาพวกเขาเพื่อสะสางบัญชีมู่หลงเสี่ยวร้องไห้สะอึกสะอื้นลุงไม่พูดอะไรเลยคือหลินหลาน นางบอกว่าครอบครัวของเราเป็นผีดูดเลือดทั้งหมดและมู่หลงควรเขาบอกว่าข้าไม่มีใครสั่งสอน และเห็นผู้อาวุโสแล้วไม่เคารพแต่ลุงทำให้ครอบครัวเราเดือดร้อนทำไมต้องดีด้วยเด็กสาวที่น่าจะตายนั้นมีชีวิตจริงๆเหรอนางเฉินถามด้วยความประหลาดใจจริงๆแล้วพวกเขาได้ยินเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสองสามวันก่อนแต่พวกเขาก็ได้ยินเช่นกันว่าเด็กสาวหน้าตายหมดสติไปอีกครั้งหลังจากนั้นไม่นาน แต่พวกเขาไม่คาดคิดว่านางจะมีชีวิตอยู่จบตอนที่สิบเก้าสรุปแล้วนิยายเรื่องนี้เรียกแม่ตัวเองว่าอาเนียงนะทุกคน